ณ แหล่งนี้ที่พักจิต ณ แหล่งนี้มีมิตรที่ยิ่งใหญ่ ณ แหล่งนี้มีความสุขกว่าที่ใด ณ แหล่งนี้สายธารใจไหลสู่เรา ปีแล้วปีเล่า ปีเก่าปีใหม่ งานวิกงานวัด บ้านนอกในกรุง บ้านทุ่งแดนไกล มาพบกับนักร้องที่ท่านรอคอย ศิลปินที่ผู้คนชื่นชอบ นักร้องเสียงการะบูร หนองเปียกปูน กล้าหาญ
น้องคอย น้องคอย แค่นี้คิดถึงพี่ ไปอยู่ข้างบ้าน